ไอเสมครับ
ครับ
รถสีสีที่ขายขาดทุนนะครับ ขายหมดแล้วหรือยัง
<laughs> จอบแต่ไอ้ย่ามเวลาขาดทุนนั่นแหละ
เออ
ไอ้ขั้นที่มีกำไรเนี่ยบ่ซื้อเลย
บ่เดี๋ยว
ขั้นใดมีขาดทุนไอ้เสมนี่ล้อจะซื้อจังเลย
อยากได้เนาะ
เอารถสีสีมันจัดไฟแนนซ์ไม่ได้แล้ว วันนี้ก็เลยจะจัดให้ขายขาดทุนเนี่ยคลิปยาวเลย นะจัดให้ขาดทุนอีกสักคันเป็นไงไหม
อ่าจัดหน่อยจัดหน่อย
ราคาเท่าไหร่นะกูจำไม่ได้แล้ว
สามแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท
สามแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทนะสีอะไรวะเนี่ยสีน้ำเงินเหรอ
สีขาว
มึงดูไงสีขาวรถ
นี่ไงเดิมสีขาวกลับเป็นสีน้ำเงิน
โอ้ <laughs> เปลี่ยนมาเป็นสีน้ำเงิน นะเป็นตัว แอล ดี เอ ยกสูงโหลดเตี้ยยีราฟแคระคันสีเหลืองขายไปแล้วนะ
ครับ
นะลูกค้ามาจากจันทบุรีเป็นข้าราชการโอ้บอกภาษาอีสานด้วยเป็นข้าราชการเก็บกุกลิ้น
อืม เออ กูฟังแล้วกูเจ็บหู
เป็นข้าราชการเขาเรียกว่าปลดเกษียณแล้วได้เงินได้เงินก่อนมา
ครับ
เราก็เลยนำมาซื้อ นะซื้อเงินสดแล้วก็กลับไปค้าขาย
อืม
แล้วออกจากข้าราชการเรียบร้อย
อ่า
เราก็ได้เงินปลดเกษียณมา
ครับ
ก็ได้ได้รถคันหนึ่งสามแสนกว่าบาท แอล ดีเอ
อืม
นะซื้อสุดไปแล้วเมื่อวานสีเหลือง
อืม
นะเมื่อนี้เหลือสีน้ำเงินครับเหลือขายเพียงแค่สามแสนแปดป่ะ สามแปดเนาะ สามแปดป่ะ
สามแปดเก้า
เออสามแปดเก้า ราคาต่อรองได้ นะได้เบาะแต่งหนึ่งคู่หัวเกียร์ซิ่งจอ Android อ๋อ โคตรสุดโคตรสุด นะตัวนี้จัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับซื้อสดได้อย่างเดียวถ้ารถเดิมๆไม่กลับสี ขายอยู่ประมาณห้าแสนนะ ขายอยู่ประมาณห้าแสนนะตอนนี้รถกลับสีเหลือสามแสนกว่าบาท ตัดสดโคตรคุ้มใครอยากจะจัดไฟแนนซ์ทำยังไงครับพี่
ทำยังไงครับ
หาตังค์มาซื้อเงินสดแล้วก็เอารถไปเข้าไฟแนนซ์เอาไปเข้าพวกเฮงเรสซิ่งพวกอะไรพวกเงินติดล้อนะจัดกับไฟแนนซ์นอกอะไฟแนนซ์บ้านเราได้แต่ไฟแนนซ์หลักๆพวกกรุงศรี ซี ไอ เอ็ม บี Tisco ไทยพาณิชย์พวกไฟแนนซ์หลักๆอ่ะคือรถสีเขาไม่รับจัดแต่ถ้าไฟแนนซ์บ้านที่เป็นชื่อเรานะไฟแนนซ์ที่แบบอยู่กับบ้านเราพวกสินเชื่อเล็กเขารับจัดอยู่นะโอเคป่ะ
โอเคครับ
พวกเฮงพวกสมหวังเนี่ยยังรับจัดอยู่
อ่าแต่จับได้หลายบ่หลายต้องไปคุยน้ำเขา
นะแต่ว่า ใช่ใช่ใช่แต่ก็ ก็จัดได้ประมาณสามแสนกว่าเหมือนกันนะจัดได้เยอะอยู่แต่แค่เราไม่ได้จัดกับไฟแนนซ์เล็กเราจัดกับไฟแนนซ์ใหญ่
อืม ครับ
นะก็ตัดปัญหาขายสดไป นะสามแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท นะใครสนใจอยู่ inbox เข้ามาไอเสมรถซิ่งจัดให้นะฟรีดาวน์ติดแบงค์เล็กก็ซื้อได้เพราะว่า
ซื้อสูตร
โอเคเชียบ